สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ranking แฟรนไชส์ Ben 10 ทั้งซีรีส์นะครับ รวมตั้งแต่ซีรีส์ภาคคลาสสิก ยาวไปถึงซีรีส์ภาค reboot นะครับ จะไม่รวมภาคหนังเพราะว่า tier list ไม่ทำให้กูนะครับ คุณค่อนข้างจะเสียใจ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่น tier list เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ tier list ไว้ข้างล่างนะครับ มาครับซีรีส์คลาสสิกผมบังคับ A เป็น rank สูงสุดเลยแล้วกัน เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับ เราได้เห็นว่าเบนตอนเป็นเด็กกระโปรงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันนิสัยเป็นยังไงบ้างนะครับ บอกตามตรงคือมันเป็นซีรีส์ที่ถูกใจเด็กบ้าความรุนแรงอย่างพวกเรามากนะครับ แล้วก็เป็นภาคที่เบนเทนมีเอเลี่ยนแค่10ตัว ไอ้เหี้ยเยอะกว่านั้นนี่หว่า และทีมงานค่อนข้างจะฉลาดมากในการเลือกใช้เอเลี่ยนแต่ละตัวนะ เพราะว่าคือเอเลี่ยนอ่ะเขามีแค่10ตัวให้เล่นไงเขาก็เล่นคุ้มมากนะครับ มันไม่แบบอย่างถ้าเทียบกับ Omniverse เงี้ย Omniverse คือเอเลี่ยน30กว่าตัวมั้ง แม่งใช้โคตรเละเทะเลยเหี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยแต่ Omniverse เป็นภาคโปรดผมนะพูดงั้นมันก็ดูแปลกๆ ใน genre ของการ์ตูนแอคชั่นยุค 2005 เนี่ยก็คือเบนเทนเป็นตัวท็อปของยุคนั้นอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวแบก Cartoon Network เลยตอนนั้น บอกตามตรงว่าฉากแอคชั่นมันสุดมากๆ มันสุดยอดมากๆ มันครบมากๆครับ อย่างตัวอย่างซีนแอคชั่นของ Heat Blast ที่เจอกับ Vilgax ตอนแรกเนี่ยแม่งเท่มากนะ ถือว่าขึ้นหิ้งตำนานเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาคเดียวด้วยที่กูรู้สึกว่า Vilgax มึงเก่งจริงๆ แล้วมึงก็ดูเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวจริงๆ พอภาคหลังๆ มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรไปแล้วไม่รู้ ซีรีส์นี้มีเอเลี่ยนคลาสสิกหลายๆตัวที่เราชอบมากอย่างครับ อย่างเช่นแบบ Heat Blast อย่างเงี้ย Four Arm Cannonball Diamond Head เงี้ย Accelerate อะไรเงี้ย ไปอันต่อไปเลยดีกว่า ก็คือ Alien Force Alien Force เนี่ยให้อยู่ระดับเดียวกันเลย ก็คือแม่งสุดจริงๆ Alien Force มันเป็นภาคที่อัพระดับมาจากภาคคลาสสิกจริงๆนะครับ มันก็คือเป็นภาคต่อจริงๆเลย ชอบที่ Alien Force เนี่ยมันมีพัฒนาการของตัวละครที่มันสูงมาก คือจากเบนที่เป็นเด็กกระโปรงแบบเนี่ยเด็กกระโปรงอย่างนั้นอ่ะ มันโตมาเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบมันก็ยังหัวร้อนอยู่แต่แบบแม่ง มีสตินึกคิดเป็นแล้วอ่ะ มันเป็นภาคที่ขยายจักรวาลเบนเทนไปเยอะมาก จากแค่มันอยู่แค่แบบในโลกเงี้ยไปอวกาศนิดนึงไปดาวอื่นนิดนึงเงี้ย อันนี้เป็นทั้งจักรวาลเลย ซึ่งแบบแม่งมีเอเลี่ยนบุกโลกแม่งมีองค์กรลับช่างประปาหาเหวเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คือแม่งแล้วก็เป็นภาคที่ตัวละครหลายๆตัวมันอัปเกรดขึ้นจริงๆนะ ไม่ใช่แค่เบนเนาะก็คือมีทั้งแบบไอ้เควินอย่างเงี้ยที่ภาคแรกเป็นตัวร้ายแล้วก็ตอนต่อมาก็เป็นตัวร้ายอยู่แล้วก็แม่งอัพมาเป็นเพื่อนพระเอกเงี้ยแล้วแม่งเป็นตัวที่เท่เท่พอๆกับเบนเลยเหี้ยไอ้นั่นอ่ะเขาซึมซับได้ทุกอย่างฉันก็เลยมีพลังแบบเหลือเฟือ แล้วก็เกวนที่แม่งสวยขึ้นจริงๆจากภาคเก่านะครับก็คือมันอัพมาเยอะมากอัปเกรดสเกลมาเยอะมากนะครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเซตเอเลี่ยนใหม่หมดเลยจาก10ตัวเก่าไปเป็น10เซตใหม่เลยนะครับก็คือมันเปลี่ยน Omnitrix ด้วยซึ่งเอเลี่ยนเซตใหม่เนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากนะครับมันนำเสนอเอเลี่ยนเซตใหม่ได้ออกมาดีมากทั้งแบบ Swampfire Big Chill อย่างเงี้ย Humungousaur Raft Chromastone เงี้ย Chromastone นี่ผมชอบกว่า Diamond Head อีกนะเอาจริงๆนะ แล้วก็อย่าง Way Big อย่างเงี้ยจริงๆ Way Big มันมาภาค movie นะแต่ ก็มันไม่มีให้มึงให้กูทำ Way Big ถือว่าเป็นเอเลี่ยนลูกรักผมเลยนะครับสักวันหนึ่งเราอาจจะทำ10อันดับเอเลี่ยนกันนะครับอาร์มาดริโลอย่างเงี้ยที่ผมก็ชอบนะส่วนตัวแล้วก็ไม่มั่นใจว่ามันโผล่มาภาคนี้เลยหรือเปล่าน่าจะโผล่ภาคนี้เลยก็คือไอ้เหี้ยเอเลี่ยนมหาระดับขี้โกงอย่างเอเลี่ยน X นะครับคือภาคนี้แกจะไม่ค่อยได้ฉายแสงหรอกเอเลี่ยน X เอเลี่ยน X มันจะมาภาคต่อๆไปมากกว่านะครับคือมึง X เลย Extinction เลยอ่ะไอ้เหี้ย Extinct มันเป็นเอเลี่ยนขี้โกงระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างก็คือ Alien Force เนื้อเรื่องมันเข้มข้นกว่าซีรีส์ต้นฉบับด้วยความที่มันโตเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยมันก็เลยลดความปัญญาอ่อนลงขึ้นหน่อยแล้วก็ไปเสริมตรงแอคชั่นกับเสริมตรงเนื้อเรื่องให้แม่งเข้มข้นจริงๆนะครับช่วงที่สู้กับพวกเอเลี่ยนที่มันหน้าเหมือนแมงกะพรุนอะตัวสักอย่างอะนั่นแหละผมว่าช่วงนั้นอะสนุกดีซีนแอคชั่นเนี่ยจริงๆซีนแอคชั่นอยากจะบอกว่าซีรีส์คลาสสิกเนี่ยผมชอบซีรีส์คลาสสิกตรงที่ซีนแอคชั่นเนี่ยมันจะมีความ Impact มันจะทุกหมัดที่ปล่อยไปเนี่ยเราจะรู้ถึงความเจ็บการกระแทกของมันจริงๆนะฮะ Alien Force เนี่ยก็ทำได้ไม่แย่นะครับแอนิเมชันเนี่ยจะ smooth ขึ้นแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า Alien Force ไม่จะเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างการที่ภาคคลาสสิกมันจะเน้นไปทางแบบกายภาพแบบปล่อยหมัดปล่อยนู่นปล่อยนี่มากกว่านะครับยิงพลังกันส่วนใหญ่ Alien Force เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากพวกสายกายภาพไปเป็นสายปล่อย beam ปล่อยพลังกันแล้วทุกตัวแม่งแทบจะปล่อยพลังกันได้หมดเลยนะครับแต่คือเอเลี่ยนมันทำออกมาสร้างสรรค์นะมันเล่นพลังได้หลายแบบดีผมชอบดีนะครับแล้วก็ไปต่อไปเลยก็คือถือว่าเป็น Alien Force ภาค2เลยแล้วกันกับ Ultimate Alien Ultimate Alien เนี่ยมันก็คือให้ B เลยแล้วกันให้ลองกับพวกนี้มาหน่อย Ultimate Alien ในใจผมนะมันคือ Alien Force ภาค2ที่เพิ่มกิมมิค Alien Ultimate ขึ้นมาเช่นแบบพวก Ultimate Humungasaur อย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่ามันเท่ดีนะแบบแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นการล้อว่าเอ๊ะตัวนี้มันจะมี Ultimate เพราะว่าเมื่อไหร่ Ultimate ตัวนี้จะมาตัวนี้จะมาตัวนี้จะมาอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจาก Alien Force ขนาดนั้นนะในหัวผมนะแต่จำไว้นะครับว่าผมไม่เคยดู Ultimate Alien น่ะมันจะเน้นไปทางสืบสวนคดีข้อความมากกว่านะครับเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นแล้วก็สืบสวนเยอะกว่า Alien Force นะครับที่มันจะเน้นแบบเน้นแอคชั่นมากกว่าแอคชั่นภาคนี้ก็ยังดีเหมือนกันก็คล้ายๆ Alien Force นั่นแหละครับเขาจะแสดงให้เห็นว่าเบนเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นเด็กกะโปโลอีกแล้ว เพราะว่าเหมือนมันช่วยกาแล็กซี่ใน Alien Force ได้แล้วทีนึงอะแล้วอยู่ดีมึงอีโก้มึงแดกอะแล้วมึงก็กลับมาเป็นเด็กกะโปโลอีกทีรอบนึงอะ จนมึงต้องแบบเสีย Omnitrix ไปมั้งจริงๆมันอยู่ใน Alien Force มั้ง Omnitrix ไปปุ๊บได้กลับมาใหม่ Omnitrix โดนบึ้มนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Ultimatrix ที่มีพวกร่าง Ultimate นู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งกิมมิค Ultimate ผมจริงๆคือมันเท่นะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้เสิร์ฟความสำคัญในเนื้อเรื่องขนาดนั้นนะรู้สึกว่ามันไม่ได้วิเศษวิสงขนาดนั้นมั้ง ก็เป็นกิมมิคเท่ๆนะครับไว้ขายของเล่นเอาจริงๆแม่งก็ไว้ขายของเล่นนั่นแหละมาครับภาคต่อไปก็คือ Omniverse บอกตรงๆคือมันเป็นภาคโปรดผมนะมันเป็นภาคโปรดของผมเลย เป็นภาคที่ผมรักจริงๆนะครับซึ่งมึงอยู่ B ครับไอ้สัสคือมันเป็นภาคที่เสียดายมากเพราะแม่งโดนแบบมันโดนลดโทนของเรื่องมันลงมาให้มันดูเด็กขึ้นอะแต่แบบหลายเรื่องในเวลานั้นอะก็โดนเหมือนกันเนาะกับ Omniverse เนี่ยเอเลี่ยนมีให้เล่นเยอะกว่า3ภาคนี้ Omniverse เนี่ยแม่งเอเลี่ยนเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะแต่แบบมันมีแต่ตัวปัญญาอ่อนนะทั้งนั้นอะแทบไม่มีเอเลี่ยนใหม่ที่ผมคิดว่าแม่งเท่เลยนะตัวเดียวที่คิดว่าเท่คือ Feedback นั่นนะครับ Feedback มันก็คือไอคอนของภาค Omniverse ผมว่า Omniverse ดีได้เพราะ Feedback ตัวหนึ่งเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือผมชอบมากตอน arc ของ Feedback นี่คือมันเนื้อเรื่องเป็นช่วงเดียวที่เนื้อเรื่องมันจริงจังจริงๆอะคือตอนมันจะแบ่งแปลกๆอะมันจะมีตอนจริงจังปุ๊บจริงจังจริงจังจริงจังหมดช่วง part จริงจังของมันปุ๊บช่วง arc ของไคเบอร์อย่างเงี้ยตอนมาสู้กับเบนใหม่ๆก็แบบอยู่ดีมันก็กลับไปปัญญาอ่อนจริงจังนิดนึงแล้วก็กลับไปปัญญาอ่อน จะเข้า part จริงจังแล้วก็ปัญญาอ่อนอีกสักตอนหนึ่งผมแบบคือตอนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบผมก็รู้นะว่าคือมันเป็นทีวีซีรีส์ขายเด็กอะมันต้องมีอะไรอย่างงี้บ้างแต่แบบผมรู้สึกว่าแม่งปัญญาอ่อนอะเวลากลับไป rewatch อะคือมันเสีย feel หลายๆอย่างเลยนะเพราะแบบเราอยากเห็นเอเลี่ยนเท่ๆที่เราโตมาแล้วเรารักไงแต่แบบคือด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้าความรุนแรงเราก็มึงเอาความรุนแรงกูกลับมาไอ้เหี้ยแต่ก็ up scale มาจากภาคเก่าๆเหมือนกันนะครับก็คือไประดับคอสมอสเลยนะครับมึงไประดับ cosmic กันแล้วนะครับเบนเทนแต่ติดอยู่เรื่องเดียวที่ไม่ชอบเลยก็คือเรื่องที่มึงให้เอเลี่ยนทุกตัวแม่งใส่สีเขียวให้แม่งมีสีเขียวอะคือมึง <laughs> คือแม่งน่าเกลียดมากนะบางตัวแบบคือถ้าบางตัวมัน work อะมันอาจจะ work อันนั้นไม่เกี่ยงแต่แบบบางตัวที่แม่งไม่ work อย่างฮิวมังกาซอร์อย่างเงี้ยคือหน้ามันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเหี้ยมันก็ดูกระโปงเยอะแล้วมึงให้มันใส่กางเกงในอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน <laughs> ส่วนเรื่องตัวละครอื่นผมค่อนข้างจะชอบนะผมค่อนข้างจะชอบเหมือนกันแต่ชอบที่เบนมันเข้าใจได้แล้วว่ามันเก่งได้เพราะตัวมันเองไม่ใช่แค่เพราะ Omnitrix เงี้ย Omnitrix มันเป็นแค่แบบ Omnitrix มันเป็นแค่นาฬิกาไงมันเป็นแค่นาฬิกาแปลงร่างเบนมันเก่งได้ด้วยจิตใจของตัวมันเองอยู่แล้วผมชอบแนวคิดนี้มากมันเป็น part เดียวเลยที่รู้สึกว่า Omniverse แม่งดีจริงๆอะกับตัวละครอื่นอย่างรุกอย่างเงี้ยที่แม่งเป็นตัวละครใหม่ไอ้เหี้ยชาวนาวีเจ็กซารี่นะอันนี้ผมชอบนะมันดูซื่อแต่มันก็ดูเท่นะมันเป็นแบบคู่หูที่ดีตัวนึงเลยเอามาแทนเควินได้เลยในหัวผมไอ้พวกตัวละครเก่าๆจาก Alien Force กับ Ultimate Alien อย่างเกวนกับเควินเนี่ยพอเขาตัดบทไปละแม่งก็แบบนานๆทีกลับมาทีถือว่ายังเก็บมาตรฐานได้ดีอยู่นะมาตรฐานอาจจะตกลงนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้หวบยังไม่หวบเพราะมันจะหวบหลังจากนี้นะครับแล้วก็เหมือน Omniverse เนี่ยน่าจะเป็นภาคจบของแฟรนไชส์ Ben 10 ตั้งแต่ภาคคลาสสิกแล้วมันจบที่ Omniverse เพราะเนื้อเรื่องมันวน loop แล้วอะถ้าเราดูตอนจบเราจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันวน loop ไปแล้วนะครับน่าจะไม่ทำต่อแล้วนะครับกูโทษภาค reboot อย่างเดียวนะครับพูดถึงภาค reboot มึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยอยู่นี่พอคือเราต้องมองว่ามันเป็นการ์ตูนเด็กจริงๆอะการ์ตูนเด็กแบบ เด็กอนุบาลแล้วอะเรื่องเนี้ยผมให้อย่างหนึ่งคือแอนิเมชันมัน smooth จริงๆแหละก็คือด้วยความมันเป็นซีรีส์เด็กอะเนาะมันก็ต้องมีอะไรให้เด็กมันล่อตาล่อใจหน่อยแต่แบบไม่โอเคอะไม่โอเคที่มึงเอาตำนานกูมาขยี้อะเหี้ยกูจะร้องไห้ไอ้สัสคือมันเป็นเบนเทนที่แบบสมองดาวน์ซินโดรมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะผมพูดว่า Omniverse ปัญญาอ่อนก็จริงนะแต่แบบอันนี้คือปัญญา fucking อ่อนอะเสน่ห์ของเรื่องเนี้ยแม่งไม่มีเลยเลยแม่งแค่เน้นแค่ขายของเล่นอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับซีรีส์นี้ถ้าเรตติ้งมันตกเมื่อไหร่ตอนแรกมันก็ตกอยู่แล้วนะ มันจะเพิ่มเอเลี่ยนใหม่เพิ่มเอเลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะกลับมาดูถ้ามันตกฮวบกว่าเดิมมันก็อัปเกรด Omnitrix อัปเกรดตัวเบนไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะก็คือบอกตรงๆเลยคือช่วงสุดท้ายคือเบนเทนแม่งกลายเป็นคาเมนไรเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วพวกมึงใส่เกราะกันสู้เรียบร้อยแล้วเป็นเหี้ยอะไรกันกับแบบแม่งเอาเอเลี่ยนภาคเก่าๆมาขายเราอย่างเงี้ยเช่นแบบมันเอาราฟกลับมาเอาบิ๊กชิลมาเอาฮิวมังกาซอร์กลับมาอย่างเงี้ยให้แบบคนกลับไปดูบ้างแต่ก็แบบคือเสน่ห์ในไอ้เหี้ยเอเลี่ยนพวกนั้นมันหายไปหมดแล้วอะตัวละครวายร้ายอะไรมันก็ดูไม่มีเสน่ห์เท่าภาคเก่าๆแล้วนะครับมันรีบเอาเนื้อหาที่แบบกว่าเบนจะไปเจอในไทม์ไลน์คลาสสิกเนี่ยมันรีบเอามาเจอตรงนี้เลยนะครับเช่นแบบ Alien X อย่างเงี้ยที่มันมาเป็น The Movie อ่ะคือมันเอา Multiverse มาแล้วแบบคือมันทำไม่ดีเท่า Omniverse ไง Omniverse มัน ทำมาดีกว่าแต่แบบคือมึงจะรีบขายไปไหนอะเหี้ย แต่มองย้อนกลับไปเราก็อาจจะโหดร้ายกับซีรีส์นี้เกินไปนะครับแต่เราก็ควรโหดร้ายกับซีรีส์นี้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับเราโตมาเป็นเด็กบ้าความรุนแรงนะครับก็มึงอยู่ตรงนี้ไปก็ถือว่าสมควรนะครับเอาเป็นว่าเรา wrap up ทุกอย่างนะครับก็คือบอกตรงๆว่าเบนเทนจริงๆกลับไปดูได้ก็ดีนะครับมันเป็นซีรีส์ที่ควรค่ากับการย้อนกลับไปดูจริงๆนะครับก็ถ้าดูนะครับก็ดูแค่4เรื่องนี้พอนะครับภาคคลาสสิก Alien Force Ultimate Alien แล้วก็จบด้วย Omniverse นะครับคุณจะหลับฝันดีนะครับแล้วก็พยายามลืมๆซะว่ามันมีภาค reboot นะครับ เหมือนที่กูพยายามจะลืมอยู่ว่า Pacific Rim 2 มีจริงนะครับ ก็คิดว่าคุณน่าจะพูดมากไปแล้วนะครับ ก็ปิดคลิปแม่งเลยแล้วกัน